อันนี้ดูเขาช่วยกันซ่อมรถดีนะแปลกดี คือน็อตมันหลวม เบอร์สิบก็เลยให้เบอร์สองมาช่วยขันน็อตให้ เอาแขนมาช่วยขันน็อตให้เออ ดีเว้ย เอาประแจมา แล้วก็เอาไอ้นี่มาช่วยให้มา มาเอาไอ้แขนนี่มาช่วยขัน น็อตให้ เพราะน็อตมันหลวม เออ ดีเว้ย ทำงานเป็นทีมจริงนะ เบอร์สองทหารนะ มาขันน็อตเห็นนะเห็นประแจป่ะ เออ เออเก่งดีเว้ย เบอร์สิบบอกว่าช่วยขันน็อตให้หน่อยฮะเอาประแจลงมาแล้วก็ ให้ไอ้รถคันนี้ช่วยขันน็อตให้เพราะมันคนขันไม่ได้เออ ดีเว้ยทำงานเป็นทีมดีเว้ย นะเพราะน็อตมันหลวมน็อตตรงเนี้ยนะ ไอ้น็อตหกแปดเหลี่ยมอะไรเนี่ยเขาก็เอาไอ้ประแจมา แต่คนมันขันไม่ได้ก็เลยยืมไอ้ ไอ้นี่มาขันให้เออ ดีเว้ยก็ลุยต่อเมื่อกี้ฝนตกก็ยังไม่หยุดนะ อันนี้พี่เบอร์สิบเรา ลุยดี วันนี้เปิดเผยตัวหน่อย ได้ใส่รองเท้าแต่เข้าใจว่าตอนขับไม่ใส่นะตอนออกมาข้างนอกใส่เพราะว่ามัน ตอนนี้เก่งมาก ผู้อยู่ปิดทองหลังพระอ้าวเข้าไปแล้ว วันนี้ฝนตกเมื่อกี้ตกหนักเหมือนกันแต่ก็ไม่หยุดนะลุยกันต่อ เขาก็ช่วยทำงานนะคนนี้ก็มาช่วยเกลี่ยทางให้เบอร์สิบหก มาเกลี่ยทางให้เบอร์สิบ เบอร์สิบก็จะไปไหนต่อเนี่ย ดูหน่อยว่าแกทำอะไร อ่ะไปคุยกันอ้าวเฮ้ยเบาๆลงไปเดินเล่นก่อน อ๋อไปดูบุหรี่อ่ะปล่อยเข้าไปก่อนพักผ่อน อ่ะพักเบรกชั่วคราว แต่ดีนะช่วยกันทำงานเออไม่เคยเห็นกันนะขันขันน็อตให้รถอีกคันมาช่วย ขันให้ เขาคงลงไปพักผ่อนหน่อย ก็เมื่อกี้ฝนตกหนักแต่ก็ลุยต่อนะ เอ้า ครูใหญ่ อธิบายสถานการณ์หน่อยครูใหญ่อยู่ตรงนี้พอดี
ครับผม
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับแต่ว่าก็สู้ครับนะสง
เต็มที่นะค่อยๆดูไป
ครับสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดครับ
มาหยุดมาอยู่กันทบทีมไหม
อยู่ครบทีมครับ
อ่าแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนล่ะไอ้น้าเดชผมอ่ะ
อ๋อณเดชน์อยู่ข้างล่างครับณเดชน์อยู่ข้างล่าง
อ๋ออยู่มาไหม
มาครับมาทุกวันเหมือนกันทุกวัน
โอเค ทหารก็มานะ
ครับ
อันนี้ทหารช่าง
ครับผม
ราชบุรีเต็มที่นะ
ครับผม
ยังไงเราต้องเป็นตัวหลักอยู่ก่อนนะ
ครับ
ปล่อยตึงโลกนันอยู่เต็มที่
อยู่ครับอยู่อยู่ด้วยกันครับ
ไม่มีใครหยุดเลยนะ
ครับไม่กันหยุดครับ
โอเคก็คอย standby
ครับ
ถ้าเจออะไรก็ลุยเลย
ครับ
พี่ใหญ่อยู่โซนซีเหรอ
ดีก็ดีครับ
ซีก็ดีนะ
ครับรับผิดชอบฝั่งนี้ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับขึ้นไปถึงยอดแล้วครับ
ถึงยอดก็ได้เร็วขึ้นนะ
ครับอันนี้ก็ก็จะล้มลงซ้ายขวาก็จะเร็วขึ้น
เออก็ลุมสกรรมเลย
ครับผม
ลุมสกรรมรอบด้านเลย
ใช่ครับก็ลงรอบ
แต่ก็ต้องคอยสังเกตให้ดีนะว่าเจออะไรเปล่านะ
ใช่ครับเราต้องมีทีมคอยสเกลตลอดเพราะเวลาขุดไปปุ๊บเจอต้องรีบหยุดต้องรีบขึ้นไปเก็บ
เออ โอเคนี่อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ย
ตั้งแต่วันแรกครับ
ได้กลับบ้านยังยัง
ก็ กลับน้ำอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านอนพักสองสามชั่วโมงก็มา
โอเค
พอดีผมอยู่ไม่ไกลอยู่ที่บางอ้อครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วทีมงานขวัญกำลังใจดีไหม
ผมกำลังใจดีครับน้องๆเต็มที่
หาไงกินพอนะ
ครับ
โอเคต้องสู้นี่เกมยาว
ครับ
เกมยาวต้องอดทนผลัดเปลี่ยน
ครับ
กำลังกัน
ครับ
นี่ก็มีโอ้โห อันนี้ก็จัดหนักเลยนะครบ ก็นี่คนขับเครนเหรอเนี่ยมาถวายเนี่ยเหรอ
ก็ญาติญาติเขาด้วยแล้วก็คนทำงานในนี้ครับ
พวกเออช่วยกันนะ ก็ขอให้กำลังใจนะเอาก็เราก็อะไรช่วยได้ก็ช่วย
ครับ
ให้สบายใจขึ้นนะ น้ำแดงเพียบ อืม ขอบคุณมากเลยพี่ใหญ่
ครับผม
พี่ใหญ่ก็เป็นครูนะเป็นครูของหลายๆคนในนี้เลย วันนี้ฝนเบาแล้วแต่ว่ากี้ตกก็ไม่หยุดนะก็ลุยกัน ก็ขึ้นบนยอดแล้ว ฝนตกหนักไม่รู้ที่อื่นตกไหมฮะ น่าแถวพระรามสี่คลองเตยตกหนักกันนะแต่ว่าแถวก็แถวที่วัฒนาห้าสิบกับห้าสิบสามมิล แต่เราก็ให้เขามอนิเตอร์อยู่ยังไม่มีรายงานน้ำท่วมเข้ามา ถ้ามีน้ำท่วมไหนก็แจ้งมาด้วยนะครับ อันนี้เบอร์สิบก็พักก่อนอยู่บนยอดละก็สถานการณ์ก็ได้ดีขึ้น นะก็ช่วยเหลือกันทุกคนทำงานเป็นทีมดีครับ ขวัญกำลังใจก็ดีอยู่นะเจ้าที่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อนะ ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวไว้พักงานจบค่อยพักหลังสงกรานต์ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ต้องลุยหน้าที่ก่อนเพราะก็มีคนรออยู่เยอะตรงนี้นะ ครับ พี่ใหญ่พี่รถคันใหญ่อยู่ข้างหลังนะสีชมพูหนุนทำอยู่เด็กด้านหนึ่งคนดี ก็ดีทำงานเป็นทีมดีไหมรถทหารกับรถเอกชนก็ทำงานด้วยกันได้ช่วยเหลือกันนะ ตอนนี้ก็มาเกลี่ยทางให้ รถบุ้งกี ก็ต้องทำทางขึ้น ให้รถคันอื่นขึ้นไปได้ อ่ะ โอเค อ่าฝนผ่านไปแล้วนะเมื่อกี้ฝนตกหนักก็ยังทำงานกันอยู่ไม่เป็นไรเพราะเขา ก็ทำงานได้ไม่มีปัญหาอะไรก็มีคนคอยช่วยดูเรื่องความปลอดภัย กลัวเดี๋ยวกลัวสไลด์ลงมาฝนตกนะแต่ว่าก็เขาก็มีตัวรถที่มาช่วยทำ ไอ้เนินให้มันมีความมั่นคง ก็ช่วยกัน โอเคครับประมาณนี้นะก็จะให้ดูตอนที่เขาทำงานร่วมกันนะเออดูแล้วมันก็เป็นทีมดี อ่ะเดี๋ยวเดินตามพี่ใหญ่ไปหน่อยเว้ย สวัสดีครับ พี่ใหญ่โซนซีเป็นไงบ้าง
ครับผม
โซนซีเป็นไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
มีรถทำงานไหม
ก็ทำงานทุกตัวครับตัวพันก็เข้ามาทางนี้แล้วครับ
มาช่วยเคลียร์ด้านนี้เหรอเออเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยเว้ย
ใช่ผมเขียนด้านนี้ครับ ก็ทำให้เร็วขึ้นครับ
เอ๊ะเขาเปิดทางออกตรงนี้ใช่ไหม
เปิดทางออก
เปิดยัง
เปิดแล้วครับเปิดหลายวันแล้วครับเพราะไม่ไม่
แล้วเอาขนออกไหม
ใช่ครับขนออกครับ
นี่เราเปิดทางออกใหม่เพื่อจะได้ขนของออก
เพราะถ้าไม่งั้นไม่มีที่ระบาย
เออ
ครับ มันโกยมาจากโซน ซี กับโซน บี จะออกนี้
อ่านี่เราเปิดทางออกใหม่ ด้านหลังก็คือขอที่รถไฟเขาออกอ่ะมาขนออกตรงนี้
ใช้รถทหารครับใช้รถทหารลำเลียงให้
อ๋อนี่ไง
ครับ
ขนออกข้างหลังไปเลย
ครับ
ทำไม แต่ต้องเอาเหล็กออกก่อนเนาะ
ครับส่วนใหญ่จะเอาเป็นเหล็กออกก่อนครับ
เออ
เพราะเหล็กมันเยอะ
เหล็กมันเหนียวด้วยไง
ใช่ครับ
แต่ก็คือรถไปขนไปทิ้งที่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่ง่ายนะครับเอาขึ้นทีต้องค่อยๆจับค่อยๆเลียง
เพราะมันมันโผล่มานะ
ครับมันโผล่
อันนี้เปิดทางออกใหม่
ครับ
นี่ออกไปกำแพงเพชรเจ็ดเลยเหรอไอ้กำแพงเพชรไหนข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้รถเริ่มกลับมากันเยอะนะเนี่ยรถติดแล้ว
ครับเริ่มครับ
อันนี้ทางออกข้างหลังก็คือคอยจากโซนซีก็เปิดทางตรงนี้ ทำให้เราระบายของได้เร็วขึ้นไม่ต้องผ่านข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็เปิดรั้วนี้ออกของการรถไฟ แล้วก็มีรถเครนช่วยตัดออก
ตรงนี้มันเยอะครับ
เศษมันเยอะ เยอะมากเลย โอ้มันเป็น กองคอนกรีตนะเนี่ย เนี่ยเหล็กอีกมหาศาลที่เราเอาออกนี่ เหมือนก้อนไหมพรมเลยนะ นะก็ต้องเนี่ยไล่ออกพี่ใหญ่ก็มาช่วยตรงนี้ ก็เลยออกข้างๆออกข้างหลังก็จะได้เร็วขึ้น
ต้องต้องวางแผนให้การเคลื่อนย้ายมันเร็วด้วยครับ
โซนซีที่ไม่มีปัญหาเครื่องจักร ติดดีไหมตอนนี้
ครับ
ติดแล้วใช่ไหมแต่ก่อนบอกระดับติดติด
ใช่ครับ
ดีแล้วนะ
ดีแล้วครับ
ตอนนั้นโหบอกว่าเครื่องมันเฮี้ยนสตาร์ทไม่ค่อยติดตอนนี้โอเคแล้ว
ตอนนี้ก็
ทำบุญแล้วก็ดีขึ้นแล้ว
ครับพระท่านมาสวดอะไรให้
พี่ใหญ่มีพระมาประจอดประจำเลยนะ มาดี
ก็ พระท่านเมตตาครับ
เอาเสบียงมาส่งเหรอ ขอน้ำเปล่าขวดดิ ขอบคุณนะได้ ไม่เป็นไรเอาน้ำเปล่าขอบคุณนะ น้ำเปล่าแหละ ดีนะก็มีคนคอยเอามาให้ ขอบคุณนะน้อง อันนี้อยู่ไหนทีมอะไรเนี่ยรู้ตันยู เข้มแข็งมาก
อันนี้ก็อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยครับ
อยู่แต่วันแรกเลยนะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก
ขอบคุณมากเลยนะ อยู่ตรงฝั่งรถไฟนะ
อยู่อยู่กับ
เขาฐานใหญ่อยู่นี่ฐานอยู่นี่
ใช่ครับ
โซนนี้
โซนซีดีครับ
เข้มแข็งมาก อยู่ฝั่งนี้คุมฝั่งนี้ ขยะมันเยอะจริงนะเนี่ยโอ้
ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเราต้องส่งทีมขึ้นไปตัดตัดเหล็กช่วยครับ
ฮะ เหรอเหล็กมันเหนียวนะ
มันเหนียวครับ
ไอ้เหล็กอันแรงอ่ะ
ใช่ครับ จังหวะที่แมคโครพักเราก็จะเอาคนขึ้น
เอาไอ้ตัวตัวเป่าเหรอ
ครับนี่
ตัวแก๊ส
คือแก๊ส
แก๊สใช่ไหมเป่าสัตว์
พอแมคโครพักคนขึ้น มันถึงจะเคลื่อนที่ได้เร็วครับเหล็กนี้
จะได้รีบเอาเหล็กออกมาเพราะเหล็กมันอุปสรรคเยอะมากเลย
ใช่ครับ
เหล็กมันเยอะไงเหล็กไอ้ตัวพื้นโพสอ่ะ
ใช่ครับสลิงฮะ
ของสามสิบชั้นมากองเป็นก้อนเดียวเนี่ย
ใช่
แล้วอุปกรณ์พอไหมพี่ใหญ่
พอครับ
ครบนะ
ครับ
เห็นว่าตัวแก๊สก็มาเพิ่มนี่ตัวตัดอ่ะ
แก๊สวันหนึ่งหมดสี่ถังห้าถังนะครับ
นะ
ตัดวันหนึ่ง
มีคนตัดไหม
เมื่อคืน นี่ครับก็มีทีมน้องร่วมแล้วก็ทีมดับเพลิงกทมเราช่วยกัน
โอเค
ทีมเราสอง
ต้องระวังนะตอนตัดนะเนาะ
ครับ ตัดทุกวันครับเมื่อคืนตัดถึงตีห้า
นะ
แมคโครหยุดแล้วเราก็ขึ้นเลยยาว
สลับกันนะ
ยันเช้า ครับ
โอเค
สลับกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะเหลืออะไรต้องบอกนะ
ครับผม
ต้องหยุดไม่ได้ต้องให้เดินต่อยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้แต่งานมันก็งานหินนะ เคยเจองานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนไหมเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม นี่ขนาดอยู่มากี่ปีเนี่ย
สุขุมวิทแปดเจ็ดแค่แปดชั้น
นะ
อันนั้นก็ไม่กี่วันเราจบได้
นะ
แต่มาเจองานนี่โอ้โห
หินใช่ไหม
มาก
เอาไม่ไรช่วยกัน
ครับผม
ขาดเหลืออะไรต้องบอกอ่ะโอเคขอบคุณมากเลย
ครับได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ทีมโลกตันยูเข้มแข็งมากขอบคุณมากนะโลกตันยู ปอเต็กตึงขอบคุณมากช่วยกัน นี่ทีมไหนเนี่ย พอพอเหรอ โลกตันยูขอบคุณมากเลยนะ ดีฮะก็ ต้องคอยดูว่ามีปัญหาอะไรเปล่าอาจารย์แก้วก็อยู่ข้างนอกอาจารย์แก้วรองพิดาก็บริหารจัดการอยู่ด้านนอก มาเบอร์สิบมาละไหนดูที่เบอร์สิบขาลุย อ๋อไปเอาน้ำมา แค่คงพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลุยต่อ ไปลุยต่อ อ่ะถอดรองเท้าแล้ว นักรบตีนป่าเราถอดรองเท้าแล้วครับ นี่ เอาเคาะเคาะหินก่อน ถอดรองเท้าลุยนี่ตีนป่าตัวจริง รองเท้าเอาไว้ใส่นอกนอกรถ นี่กลัวรถเปิดใส่ถุงถุงเลย เออนี่แหละแต่ขับเก่งจริงนะ ลูกเพิ่งถูกเกณฑ์ทหารใบแดงไปนี่ อ่ะไปแล้วครับนักรบเรา เข้ารถไปแล้ว อ่าแล้วครับเบอร์สิบเข้าไปแล้วนะ อ่ะประมาณนี้ครับอัปเดตนะ หลังจากฝนตกก็ลุยต่อไม่หยุดนะฝนตกก็ไม่ได้หยุดนะ